ปลาปักเป้ากินแครอทมีมวันนี้เป็นมีมที่เกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นสัตว์น้ำกันบ้างที่ขยายตัวได้ มีมนี้ก็เป็นที่รักในโลกอินเทอร์เน็ตไปสักพักหนึ่ง วันนี้จะมาตีแผ่ชีวิตของเจ้าปักเป้ากินผักตัวนี้กันครับ วันนี้ไปกันเร็วกันนิดหนึ่งครับก่อนจะไปรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแฟนพันทาง วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของโรคระบาดในประวัติศาสตร์กันครับ โรค F402 มีผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ทั้งหมด 5 ท่าน มาเริ่มกันที่เกมตอบคำถาม 3 วิครับ เป็นคำถามถามตอบง่ายๆเลย ท่านผู้เข้าแข่งขันท่านแรกพร้อมนะครับ มาครับ เอาใครเตะปลั๊กล่ะ มันไม่มีใครเตะปลั๊กหรอกครับ มันเป็นโรคระบาดคือแค่พูดถึงก็ออกฤทธิ์แล้วอะฮะ ร่วมบริจาคค่าวัคซีนโรค F402 ในการกด Subscribe และสมัครเข้าร่วมหลักสูตรของเรา หรือผ่านทาง True Wallet Coffee และ PromptPay แล้วรายการจะกลับมาไหมอะครับ ยังถามเนาะวันนี้เป็นเรื่องของปลาปักเป้ากินแครอทครับ เป็นมีมที่ใช้งานในเชิงสแปมข้อความมากกว่า กระนั้นก็มีการเอามาเล่นแบบจริงจังก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมกัน ซึ่งจะเป็นการใช้งานแบบตัวอีโมติคอนนะครับที่เป็นเจ้าแครอทแล้วก็เจ้าปลาปักเป้า เบื้องลึกเบื้องหลังของเจ้ามีมนี้มาจากวิดีโอจากประเทศเกาหลีของ channel ที่ชื่อว่า Yummy Boy โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับการชำแหละปลาปักเป้าเพื่อเอาไปประกอบอาหาร วิดีโอถูกอัปโหลดในวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2019 คำเตือนครับวิดีโอนี้ค่อนข้างมีเลือดสาด ที่มาของวิดีโอนี้คือการสาธิตให้เห็นถึงการจับเจ้าปลาปลักเป้ามาทำอาหาร และก็แล่กันสดๆ ในวิดีโอนั้นมีการจับเจ้าปลาปลักเป้าผู้โชคร้าย มาบีบโคนหางทำให้ปลาปักเป้าอ้าปาก จากนั้นก็ยัดแครอทเข้าปากของเจ้าปลาปักเป้า ซึ่งเจ้าปลาปักเป้าก็เคี้ยวแครอทคำสองคำแล้วก็ส่งเสียง เห็นได้ชัดว่าเสียงดังกล่าวนั้นเป็นเสียงที่ปลาปักเป้ากำลังสำลักแครอทที่กำลังป้อนเข้าไป ก่อนที่ภาพจะเปลี่ยนไปเป็นเจ้าปลาปักเป้าตัวดังกล่าวถูกเอาไปชำแหละและประกอบอาหาร ทั้งนี้สาเหตุที่ป้อนแครอทเข้าปากของปลาปักเป้านั้น เชฟต้องการสาธิตแรงกัดของเจ้าปลาปักเป้า วิดีโอดังกล่าวมีการเข้าชมมากกว่า 6,330,000 ครั้ง ด้วยส่วนหนึ่งเป็นภาพวิดีโอที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำอาหาร ที่ไม่คิดไม่เห็นว่าจะได้เห็นมาก่อน และการแก้แค้นของเจ้าปลาปักเป้าก็ได้เริ่มขึ้น ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2019 ผู้ใช้อินสตาแกรมที่ชื่อว่ากูบี้เชฟก๊อกได้กระทำการ shitpost ลงครับ โดยมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิดีโอดังกล่าว น่าเสียดายที่โพสต์ต้นตำรับนั้นไม่อยู่แล้ว จนในวันเดียวกันนี้เองผู้ใช้ iFunny ที่ชื่อว่า Legion Raid Party ได้หยิบยกเจ้ามีมนี้ไปรีโพสต์ใน iFunny หลังจากที่มันได้ถูกพบเห็นในเว็บไซต์ iFunny เจ้าปลาปักเป้าก็เริ่มเป็นที่พูดถึงในหมู่มากกันแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 นั้นมีการโพสต์วิดีโอที่เกี่ยวกับเจ้าปลาปักเป้าเป็นจำนวนมาก จนขณะที่ช่วงหนึ่งเว็บไซต์ iFunny ถูกเจ้าปลาปักเป้าบุกเว็บไซต์เต็มไปหมดก็ว่าได้ มีโพสต์ของเจ้าปลาปักเป้าที่ไปประยุกต์กับมีมอื่น หรือจะเป็นเจ้าปลาปักเป้าโดดๆแล้วก็มีเนื้อเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรก รวมไปถึง shitpost มากมายที่สร้างขึ้นจากเจ้าปลาปักเป้า แต่ที่เป็นดั่งเพชรยอดมังกุฎแห่งมีมของเจ้าปลาปักเป้าเห็นจะเป็นโพสต์ของผู้ใช้ที่ชื่อว่าชังกิสที่ตัดต่อภาพล้อเลียนจตุรอาชาวันสิ้นโลก โดยภาพแรกนั้นกล่าวถึงเจ้าปลาปักเป้าสื่อถึงความตาย ของเล่นกบสื่อถึงสงคราม หอยทากกินแตงกวาสื่อถึงความอดอยาก และสุดท้ายเจ้าแมลงสาบเต้นได้ สื่อถึงโรคระบาด ซึ่งแต่ละภาพที่ว่ามานั้นเป็นมีมที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงเวลาดังกล่าว เจ้าปลาปักเป้าว่ายเข้าสู่สื่อวิดีโอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง YouTube การตัดต่อเจ้าปลาปักเป้าไปใส่ในบทบาทมากมายก็เริ่มขึ้น นั่นรวมไปถึงการประเมินค่าของมันใหม่ แม้กระทั่งการที่เอาไปรีมิกซ์กับมีมอื่นก็เกิดขึ้นมาแล้วอย่าง Shut the fuck up I'm listening to จุดๆที่เป็นมีมที่ว่าด้วยผู้ชายนั่งอยู่ในรถและถูกผู้หญิงข้างนอกเอาน้ำสาดใส่กระจกรถเพื่อเรียกร้องความสนใจ การเล่นแบบที่ว่านี้พบเห็นครั้งแรกในวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 2020 บน Instagram โดยผู้ใช้ที่ชื่อว่า liuufxd.mp4 โพสต์ดังกล่าวมีผู้ให้ความสนใจมากมาย และจุดหนึ่งที่สัปเหร่อมีมืออาชีพอย่าง PewDiePie ก็ได้เข้าถึงเจ้าวิดีโอนี้มาแล้ว ขณะที่ยังไม่บอยเขียนคอมเมนต์ไว้ในวิดีโออย่างชัดเจน หากมาพูดถึงว่าทำไมมีมนี้ถึงเป็นที่นิยม อย่างแรกเลยครับบริบทของมีมมันคือภาพสะท้อนความมืดและความโหดร้ายของโลกมนุษย์ ในการเอาเจ้าสัตว์สัตว์หนึ่งมาทำเป็นอาหาร จึงไม่แปลกเลยครับที่มนุษย์จะหยิบเรื่องนี้มาเป็นเรื่องตลกแล้วก็หัวเราะไปกับมัน และด้วยน้ำเสียงออกของเจ้าปลาปักเป้าก็ไม่ยากที่จะเอาไปแตกยอดความคิดต่อในด้านของมุกตลกทะลึ่งตึงตัง แบบออกออกเลยอะค่ะ มิดคอเลยอะค่ะ อ๋อ มันคนละกรณีกันเนาะ จากนั้นมาเจ้าปักเป้าก็ครอบครองอินเทอร์เน็ตได้ในเร็ววัน จะเรียกว่าเป็นการล้างแค้นของเจ้าปลาปักเป้าก็ได้นะ อย่างไรก็ตามอย่าไปชำแหละปลาปักเป้าเองเด็ดขาดนะครับ นอกจากจะเป็นการทำร้ายสัตว์มั่วซั่วแล้วเราจะรู้สึกไม่ดีอีก ปลาปักเป้าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง หากทำผิดวิธีได้ไปเฝ้าเจ้าปลาปักเป้าในวิดีโออาจจะเป็นได้
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนค่าไฟcalldamannyผ่านทาง True Wallet
ยูอัสลาม สลิกส์
และ
อานนท์
ผ่านทาง PromptPay ขอบคุณครับ
ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดรcalldamannyผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ มันคนละกรณีกันเนาะ